สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับสมาชิกในช่อง YouTube แล้วก็ ท่านที่มาดูใหม่นะครับถ้าเจอคลิปนี้ ก็ สนใจก็ติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับนะ ท่านมีท่านสมาชิกถาม ว่าอาจารย์ ลงคลิป YouTube ยัง <laughs> นั่นแหละ ถ้ากดติดตามนะครับถ้ากดติดตามกดกระดิ่งไว้แล้วก็เวลาผมลงคลิปก็จะเห็นนะครับแต่ถ้า ไม่มีก็คือยังไม่ได้ลงอ่ะผมลงให้ดูนะครับอันนี้สรุปนะครับสรุป สรุป อันนี้เลขบนนะครับ สรุปบนนะครับอ่ะดู เนี่ยงวดเดือน วันที่หนึ่งนี่นะครับ เยอะนะครับสิบชุด นะครับเพราะว่างวดที่แล้วเลขไม่เข้านะครับงวดที่แล้วเลขเข้าแค่เลขสี่ เข้าใจนะท่านสมาชิกที่ดู นะครับนี่เลขบนนะครับฝั่งนี้บนสิบชุดนี้นะครับ คือมันวิ่งเจ็ดอ่ะถ้าท่านใดที่ดูในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผม บอกแล้วว่า วิ่งเจ็ด นะครับมันเลขเจ็ดมันชน งวดแต่แล้วเลขสองชนแต่ไม่ออกนะ ฟังไว้ดีๆนะครับงวดแต่แล้วเลขสองชนแต่ไม่ออก เออมันไปออกนู่นเลขท้าย เลขสามตัวท้าย นะครับ ก็งวดนี้ก็ ลองดูนะครับลองดู ตรงๆนะครับเลขเลขบนเลขล่าง เลขคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเลขดับ บนดับศูนย์ นะครับ เมื่อกี้นี้มันออก สี่ หก ใช่ไหมครับ สี่ หก ก็สี่บวกหกได้สิบนะดับศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีเลขศูนย์นะครับมันตัดไม่ได้ แต่ผมก็เคยคือ เอาเลขเจ็ดนั่นแหละครับ เอ่อเลขที่มันชนเจ็ดอ่ะนี่นะครับสูตรตัวนี้ นี่ใช่ไหมเลขเจ็ดมันชนกันเลย ก็ผมจับสามตัวตรงนี้แหละผมจับสามตัวให้ สามชุดนี้นะครับนี่ สามตัวนะครับนี่สามตัวนะ สามตัวสามชุดนะครับรวมแล้วสองตัวด้วย ในสิบห้าชุดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เรือสิบนะทั้งหมดเลยเรือเรือสิบชุดนี้นะครับ ท่านสังเกตดูนะครับเลขบนเลขล่างคล้ายๆกันนะเหมือนกัน แต่เลขบนผมไม่เน้นนะครับเอาตามนี้เลยนะเลขบนเอาตามนี้เลยตามฉบับเต็มนี่แหละครับเลขล่างนะถ้าถ้าจะเน้นนะผม คิดว่าน่าจะเป็น อ่ะตัวเต็งนะครับ ตัวเต็งเนี่ยคือตัวนี้แหละครับ เลขล่างนะล่างล่าง สรุปล่างนะครับนี่ แปดชุดนะครับ แปดชุดนี้ ล่างนะ ล่างแปดชุดนี้แต่เน้นตัวนี้แต่ไอ้ หกสองหกเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดหกเจ็ดเนี่ย ก็ เป็นตัวรองนะครับ แต่ก็มันออกได้นะครับก็ ติดตัวไปสักนิดนึงนะ แต่ <coughs> ถ้าจะเน้นจริงๆนะ คือสามตัวนี่แหละครับสามตัวนี้ ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดศูนย์สองนี่แหละครับเน้นนะไอ้นี่ตัวรองนะ ที่เหลือเนี่ยนะครับตัวรองนะหกสองหกเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ด หกเก้าเห็นไหมเลขเก้าเจ็ดมันชนกันตัวนี้ ชนกันเลขบน นะครับ คือคำนวณไม่เหมือนกันแต่เลขมันมาชน คือเทคนิคของผมก็คือชนและมานะครับบางทีไม่มาก็มีแต่ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าชนเนี่ยมาแน่ นะครับ งวดนี้ชนที่เลขเจ็ดนะทั้งบนและล่างวิ่งบนวิ่งล่างเลขเจ็ด นะครับ จะเจ็ดอะไรก็ตามนี้แหละครับเจ็ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เลขบนผมไม่ไม่ ไม่เน้นนะเอาให้หมดตามนี้เลย แต่เลขล่างผมเน้นให้แต่สามสามตัวนี้สามชุดนี้นะครับ ครึ่งงวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างมันเข้าเลขสี่ได้แค่เลขสี่เท่านั้นอ่าท่านสมาชิกที่อยู่ในช่อง ดูไปดูย้อนหลังได้นะครับท่านท่านที่มาดูใหม่ก็แล้วแต่ไปดูย้อนหลังได้ครับ คือมันเข้าแค่เลขสี่งวดที่แล้ว บนก็มีสี่ล่างก็มีสี่แต่ว่ามันสี่อะไรมันเพราะว่ามันออกเลขเบิ้ลน่ะ มันออกสี่สี่หก เลขบนเลขล่างออกสี่สี่นะครับ ผมก็มีเก้าสี่ เอ่อหนึ่งสี่และงวดที่แล้วนะครับ อ่าไอ้งวดนี้ก็ เลข บนเลขล่างสังเกตดูนะครับคล้ายเหมือนกันนะเหมือนกันเลย อ่าแคปหน้าจอไปดูครับแคปแคปไว้ ใช้งานได้เลยครับใช้งานได้เลยเลขสรุปแล้วนะ เออสรุปแล้ว ตามนี้เลย นะครับตามนี้แหละ ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละครับ แต่โค้งสุดท้าย ก็รอดูอีกว่าผมจะทำอะไรบางอย่าง นะครับแต่ก็อันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่ ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นโดนใจแน่นอนโดนใจท่านสมาชิกนะ เลขที่ผมทำไว้นี่นะครับ โดนแน่นอนนะครับถ้าเลขไม่เบิ้ลนะ งวดหน้านี่นะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับถ้าเลขไม่เบิ้ลน่ะ ท่านสมาชิกถูกแน่นอนนะครับอยู่ในนี้แหละเนี่ย เนี่ยถูกแน่นอนนะครับถ้าเลขไม่เบิ้ลนะ แต่ถามว่าถ้าเบิ้ลอ่ะ อ่าผมก็มีเลขเบิ้ลอยู่ตัวเดียว เนี่ยนะครับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนี่นะครับ เอ่อเบิ้ลเจ็ดเจ็ดก็คือนี่แหละครับเลขสามตัวก็จะมีเจ็ดห้าเจ็ดนี่นะครับนี่นะครับผมจับจากนี่ นี่นี่นี่เจ็ดห้าเจ็ด นะครับ อ่า แล้วเลขเจ็ดห้าหก กับกับนี้แหละครับ เจ็ด ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดเก้า นี่ ก็เท่านี้เองนะครับเลขสามชุด คือสูตรนี้อันนี้สูตรนี้อันนี้เก้าอันนี้ หกสิบห้า เนี่ยผมเอาไว้แค่นี้เหลือทั้งหมดแล้วเหลือเหลือ เหลือสิบชุดนะครับทั้งหมดสิบชุด ล่างแปดชุด อ่ะ สั้นๆนะครับคลิปนี้ไปจัดการได้เลยนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับอ้าวแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับจดก็ได้นะจดไว้ นี่แหละสรุปบนล่าง ล่างแปดชุดบนสิบชุดนะครับ บนสิบชุดก็สามตัวมีสามหางสามสามชุด นะครับ สองตัวตัดให้แล้วเจ็ดชุดรวมแล้วสิบชุด เอาแคปหน้าจอไว้ดูครับแคปแคปไว้ เอาถ้าเบิร์นเจ็ดเจ็ดก็ขอให้เบิร์นเถอะนะ ผมมีแค่นั้นแหละเบิร์นเจ็ดเจ็ดอะ ถ้าเบิร์นนะ ลองวิ่งดูนะครับท่านสมาชิกที่ชอบวิ่งนะลองวิ่งดู วิ่งเลขเจ็ดดูนะครับ ข้างล่างดับแปดนะครับบอกไว้ก่อนนะตามสูตรนะสูตรที่คำนวณไว้ ดับแปดแต่ไม่รู้จะดับหรือเปล่าก็ค่อยดูอีกทีหนึ่ง แต่มันก็ดับแล้วแหละล่างมันดับไปสิบห้างวดสิบหกงวดมั้ง บนดับศูนย์นะครับไม่มีฉะนั้นอยู่ฉบับนี้เลยฉบับแบบนี้แหละเต็มๆนะครับอ้าวแคปเต็มๆหน้าจอไว้นะครับนะ เดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปโค้งสุดท้าย นะครับ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ